สวัสดีครับยิปซีทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ทองใสพารวยนะครับ เอามื่อนี้เดี๋ยวจะพาไปตาม แนวทางต่างประเทศของพ่อเสริฐนะครับ ครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับ
สวัสดีครับ
เสริฐครับ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เสียดายบ่ได้ลงเมื่อวานนี้เนาะครับเนาะ
แมนว่านนี่บ่ได้เข้ามาลง
บ่ได้ลงเลย
เท่าความว่านจักหน้อยสำหรับ
ค่านั้นค่านี่
เอฟ ซี บ่ได้เบิ่ง
เลยเวลาเลยบ่ทันส่งบ่ทันนะครับ
อืมแต่ว่าเอฟ ซี พอเสิร์ต ติดตามอยู่ แต่ เอฟ ซี ทางช่องบ่ได้บ่ได้มาลงว่านนี่
ครับ
อ่าเมื่อวานนี่พี่น้อง <coughs> น้อยมัดหมู่ว่านนี่ประเสริฐให้ เด่นสามรองหกกันเก้า สรุปแล้วมาวัดทั้งสามตัวพี่น้อง กอดข้อกันมาพร้อม เด่นสามรองหกกันเก้า กรอบแรกสามศูนย์หนึ่งสาม กรอบสองสองเก้าหกหนึ่ง สองเก้านี่เข่าตรงๆพี่น้อง
ครับ
แล้วบัดที่นี่กรอบที่สามนี่เก้าสองสองหนึ่งนี่ออกสามตัวพี่น้องสองสองเก้า
ครับผม
แล้วกรอบที่สี่นี่หกเก้าเก้าหกก็ออกหกเก้าพี่น้องเก้าหกว่านนี่ สำหรับแนวทางว่านนี้นะครับพี่น้องเด้ออย่าสับสนนะนี่ให้เบิ้งเกินๆไว้
ครับผม
แล้วก็สามเจ็ดก็อยู่กรอบไทยครับพี่น้องสามเจ็ดเจ็ดสามว่านนี้
ครับผม
ตัวเลขเด่นเขาสลับมือนี้พี่น้องติดตามเลยครับแนวทาง
เขาคักเขาแน่
แนวทางฮานอยมัดหมูสลับมือนี้วันที่สี่เดือนเจ็ดปีหกห้า วิ่งเด่นสามคือเก่าพี่น้องมือนี้
ครับผม
วิ่งเด่นสามรองสองกันเก้าระวังมันจะกอดข้อกันมาอีก ถ้า เอฟ ซี ทุนหน่อยก็คือเอาสามตัวนี่ไปวนเวียนกระจบแล้วครับพี่น้อง ได้แล้ว แต่พี่น้อง ที่อยากได้เลขได้กรอบก็คือ กรอบแรกก็คือหนึ่งสองสามสาม กรอบสองนี่ก็คือสองสามสี่ห้า กรอบสามนี่คือสามหกเจ็ดเก้า กรอบสี่นี่คือสามสองหกห้า กรอบที่ห้าคือเก้าศูนย์สองเก้าแล้วก็กรอบสุดท้ายก็คือหกสามหนึ่งห้า แต่ตีเป็นเลขสองตัวพี่น้องมันก็อยู่อยู่ประมาณ เลขอยู่ประมาณสิบประตู สิบประตูแต่ว่ามันจะออกตัวตรงกันนี่แหละครับหรือว่าสองตัวสามตัวก็จะออกในกรอบ ห้ามแย่งกรอบกัน ถ้ามักสามก็เอาสามไปแลนหาว่าอยู่ในกรอบไหน ถ้ามักสองก็เอาสองไปแลน มันจะเล่นง่ายๆหนึ่งสามมักเก้าก็เอาแลนช่องของเก้า สามตัวก็อยู่ในกรอบมันนี่แหละพี่น้องจับเอาสมมติว่าตั้งสี่หาสิ พี่น้องจะได้เลขสามตัวพี่น้องก็ดึงสองสี่ห้าสามสี่ห้า มันก็ติดแล้ว
โอ้คือ วนหน่อยอยู่ในกรอบนั่นเลย
แมน
ครับผม
อันนี้เขียนว่านี่คือคือสองสองเก้ามันเคยออกหลายรอบแล้ว บนมันคือออกมันออกหลายรอบมาแล้วเลขสามตัวน่ะนี่กรอบ พอเสือสิบ่จับเลขสองตัวให้คือสองตัวก็เอานี่หนีรถ เอานี่เลย
ครับผม
บ่ต้องไปจับยาก เอาแต่ว่า วิ่งรูดก็คือสามพี่น้องมือนี่ ถ้าเบิ้ลจะมากก็คือสามสาม ถ้าเบิ้ลจะมากคือสามสามกับเก้าเก้ามือนี่ เป็นแนวทางของฮานอยได้อพี่น้องเด้อฮานอยมัดหมูเด้อบ่ได้แยกให้ บ่ได้แยกหมูให้เด้อพี่น้องแต่ว่าที่นี่สามนี่คือตัวเด่น แต่ให้พ่อเสือไทยก็คือ อ่าสองพ่อเสือไทยไปอยู่ พิเศษ สามให้มาอยู่ปกติ เก้ายูวีไอพี่ สำหรับมือนี้ถ้าพี่น้องที่ไปวิ่งวิ่งแยก ถ้าบ่แยกก็คือเอาตามร่วมไปเลยเล่นไปได้สามน้อยเลย แต่มี เอฟ ซี พ่อเสือบางคนว่าจิเล่นฮอดสี่น้อย พอเรียกพ่อเสือมันเขาทั้งสี่น้อย เป็นทั้งสั้นทั้งเฉพาะจิตพร้อม เอาพี่น้องที่ทวนอีกรอบนึงแล้วก็สิไปลาวพัฒนาเลยเด้อ ให้พี่น้อง ฟังดีๆแล้วก็แคปหน้าจอให้พร้อม ฮานอยมัดหมู่วันที่สี่เดือนเจ็ดปีหกห้า วิ่งเด่นสาม รองสอง กันเก้า
ครับผม
เลขในกรอบก็คือกรอบแรกหนึ่งสองสามสาม กรอบสองก็สองสามสี่ห้า กรอบสามก็สามหกเจ็ดเก้า กรอบสี่ก็สามสองหกห้า กรอบที่ห้าเก้าศูนย์สองเก้า กรอบที่หกหกสามหนึ่งห้า พี่น้องสังเกตเบิ่งมันสิมีเลขตัวเก้าซ้ำๆกันอยู่อยู่ช่องใดหลายมันสิออกตัวนั้นแหละสิออก เลขพ่อเสือจะเป็นแบบนั้น แต่แต่ตัวไหนมันซ้ำกันหลายเทียน่ะคือว่าตัวนั้นสิออกแน่นอนน่ะ มันเป็นจังซี่มาตลอด เอาสำหรับมื้อนี้ก็นี่คือฮานอยฮานอยมัดหมูเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปพ่อเสือที่ข้ามไปทางลาวพัฒนาเลย เพราะมื้อนี้ลาวพัฒนาเข้ามา ข้างล่างนี่คือลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ จากนี้ลงมานี่คือลาวพัฒนา ลาวพัฒนานี้วันนี้ก็คือวิ่งเด่นสองรองแปดกันสี่ ระวังเลขมันจะกอดข้อกันไว้อีก มันเคยเป็น อยู่ในกรอบก็ก็คือกรอบแรกก็คือสองศูนย์แปดสอง กรอบสองหกสองแปดสี่ กรอบสามก็สองสองหกสี่ กรอบสี่ก็เจ็ดแปดสามสี่ กรอบที่ห้าก็สองสี่แปดสองพี่น้องเบิ่งเลขตัวเองมาแห้งแต่พอเสร็จ พอเสร็จเลขอยู่นี่ก็มีเลขตัวแปดสองสองแปด แต่ก็ตัวหกสี่สี่หกแล้วมันมาแห้งกว่าหมู่ ถ้าจะเบิ้ลก็คือสองสองตัวเก่าที่มันออกเมื่อกี้นี่แหละ ถ้ามันจะเบิ้ล บางทีมันจะโจ้งไว้อีกก็ได้ พอเลขลาวพัฒนามันเคยเป็น วิ่งเด่นสอง รองแปด กันสี่ ถ้าพี่น้องทุนหน่อยก็เอาสามตัวนี้ไปจับกันพี่น้อง เอาเฉพาะเลขเด่นเลขร่องเลขกันนี่ไปวิ่งไปไปไปจับด้วยกันเอา ไปรับหกตัวเอา หรือว่าถ้าพี่น้องจะได้เลขสามตัวพี่น้องก็จับในกรอบ พี่น้องมักกรอบได้พี่น้องก็วนเวียนอยู่ในกรอบไปละ เป็นเลขสามตัว ถ้าสองตัวก็ยิ่งตามแนวนอนนี่ก็ได้ไม่อยากจับ มันจะออกตามนี่อยู่ตลอด รู้สึกว่ารูดไอ้เลข ลาวพัฒนาเนี่ยพ่อเสริฐว่าตามตรงว่าเดินดีทอห้าน้อย ห้าน้อยเดินดีกว่า ลาวพัฒนานี่บ่ใครเดินไปไหนแต่ว่าเลขเด่นเลขร่องนี่รอดยาก รอดยาก แต่จะให้พ่อเสริฐจับเลขสามตัวให้นี่ก็ ก็คือจะเลี่ยงไปที่ว่าสองสองสองแปดสองนะพี่น้อง สองแปดสองหกแปดสี่ นี่แหละพ่อเสริฐเล่นอยู่ตรงนี้แหละ สองแปดสองหกแปดสี่ สำหรับลาวพัฒนามือนี้ อ่าพี่น้องเข้าใจแล้วก็แคปหน้าจอนะครับแล้วเข้าใจแคปหน้าจอ ถ้าว่าอันเข้าใจจะได้ก็ สอบโทรมาสอบถามพ่อเสริฐโดยตรงซึ่งหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ ศูนย์หกหนึ่ง สามศูนย์หนึ่ง แปดสามเก้าเจ็ดอันนี้คือเบอร์โทรนะครับเด้อโทรมาสอบถามเมืองมา เล่นแนวทางแบบใดตัวใดเด่นตัวใดร่องตัวใดหนักตัวใดหนักก็โทรมาถามเอา อ่าสำหรับคลิปนี้พ่อเสริฐกาที่ขอจบแค่นี้นะครับเด้อ เพราะว่ามันก็มีฝากอยู่แค่ซ้ำนี้แหละแนวทางต่างประเทศ
มีน้อยมัดหมู่กับลาวพัฒนาบ่ครับมื้อนี้
อ่า น้อยมัดหมูครับลาวพัฒนาครับมื้อนี้ครับ พ่อเสริฐขออวยพรให้ เอฟ ซีพ่อเสริฐด้วยเอฟ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อเสือได้จับจับไว้อันเอันละครับเอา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 ยับออกไปอีกจักหน้อยเออนั่นละเดี๋ยวผมติดซูมกล้องเอาแล้ว
ครับผม
นี่นะครับเด้อเอานิ่งๆจักหน้อยกันจะเข้านะครับ เอานี่นะครับเนาะ เอานิ่งๆแคปหน้าจอนะครับเด้อแคปหน้าจอนะครับ อันนี้เป็น ตัวเลขในมือนี้นะครับน้อยแล้วก็ลาวนะครับ นะครับ นี่ นะครับเด้อ น้อยอยู่ข้างบนเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผมน้อยอยู่ข้างบนครับ
น้อยอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ลาวอยู่ข้างล่างนะครับ
ลาวพัฒนาอยู่ทางใต้ครับ
ครับลาวพัฒนาอยู่ข้างล่าง ก็คือสามน้อยเลยมันบอกคุณพ่อคือจัก
ครับผม
นะครับ
น้อยมัดหมูเลยครับ
น้อยมันหมูนะครับ
ถ้าถ้าถ้าไอเสี้ยนวิ่งเสี้ยนแลนก็คือ อ่าพ่อเสริฐให้ก็คือ อ่า พิเศษ ให้วิ่งสอง
ครับ
ปกติให้วิ่งสาม
ครับ
วี ไอ พี วิ่งเก้า
ครับ เอานี่นะครับเตอร์ตามที่ประเสริฐเป็น นี่นะครับเนาะ
บังน้อยหนึงครับข้างซ้าย
มือบังมา
นี่ครับอ๋อครับผมครับผมชัดเจนแล้วครับ
เออนั่นเห็นแล้วนะครับ ชัดเจนแล้วเด้อครับเด้อชัดเจนนะครับ
จับหน้าจอเด้อครับเด้อสิ
แคปหน้าจอ ครับผมขอบคุณคุณพ่อนะครับ
ขอบคุณพ่อเสริฐหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับผม ให้ เอฟ ซีโชคหมานสุภูทุกคนนะครับ เด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนะครับ เด้อ
ครับผม
ทองใสพารวยห้าเก้าแปดพารวยแล้วก็
ฝนพารวยฝนพาโชคนะครับ
ฝนพารวย ครับผม ฝากช่องน้ำครับ หรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี อยากดันพ่อเสริฐกันไปก็คือช่องพ่อเสริฐก็คือพ่อเสริฐเฮงเฮงเฮงนะพี่น้องนะเข้าไปติดตามในนี้เด้อ แต่อาจจะได้ไล่สดคือเพื่อนกันยอดถึง
ครับ
ตอนนี้ไล่เพื่อนได้
นะครับเอา
ครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ให้โชคมาสุบูทุกคนครับสา ธุสาธุสาธุ
สาธุ
เอาฮานอยเด้อครับเด้อฮานอยของญาสินเหียนญา ฮานอย ของญาสินเหียนญาสินลามนะครับเอาคือเขียนให้ทานนั่นเนาะบาท ศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งครับโอนอยู่เลยนี่ครับขึ้นไป เอาลองเบิ้งครับศูนย์สองหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่งกับสี่เก้า ศูนย์สองหนึ่งกับสี่เก้าครับ
จะเห็นเลขแปด
ลองมึงนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับ
เจ็ดแปดที่เจ็ดแปดแปด
ศูนย์สองหนึ่ง กับสี่เก้าแม่บัวเห็นยังก็
มันเดียวสิที่จะเป็นเลขแปด ตอนเจ็ดแปดเป็นมากอยู่บ่มัน
ครับศูนย์สองหนึ่งกับสี่เก้ากับหนึ่งแปดเอาตัวหนึ่ง แถมมีแถมให้อีกนะครับหนึ่งแปดหนึ่งแปดอยู่ทั้งต่ำๆนั่นครับ ศูนย์สี่ป่ะครับ พอดีเห็นศูนย์สี่ว่าซั่นครับ เอาลองเบิ่งเด้อครับเด้อ โอ้หลายตัวแน่ครับบัดนี้มื้อนี้ ศูนย์ ครับศูนย์สองหนึ่งสี่เก้าศูนย์สี่
แม่บัวได้บ้าง แม่บัวเห็นเป็นตัวไหน
เห็นเป็นตัวใดบัด
เอ้ยว่าเจ็ดแปดตัวเดียว
เจ็ดแปดนะครับแม่บัวเห็นเป็นเจ็ดแปด
หนูว่านี่เห็นสามศูนย์อยู่นี่บ่
เอาฟังเอาได้ครับเด้อบริเขียนลงให้นะครับ
เหรอหนูว่าเห็นสามศูนย์อยู่บ่มาบอก
เจ็ดแปดหรือหนึ่งแปดแล้วครับ ครับนี่ก็คืออยู่ที่ต้นยางพญานาคนะครับเนาะ ที่ต้นยางพญานาคเดี๋ยวแอดจะเบิ่งตัวเลขให้นะครับ ครับจะเห็นอยู่ที่ต้นกล้วยสองหนึ่งนะครับ
ตัวนึง
ครับเพิ่มเติมนะครับ ศูนย์สองหนึ่งสี่เก้าศูนย์สี่ แปด เจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งแปดนะครับ ครับ
ที่เป็นที่ลึกก่อน
เจ็ด เจ็ดแปดดิเจ็ดแปดก็ตรงกันครับเดี๋ยวของผมลงให้นี่เจ็ดแปด เจ็ดแปดหนึ่งแปดหรือว่าเป็นสองแปดประมาณนี้นะครับ
นี่ว่า คิดว่าตัวนี้แหละ
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชม มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แก่ทั้งช่องทองใสพารวยและห้าเก้าแปดพารวยนะครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบไปเพียงแค่นี้ตามต่อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีกันทุกทุกท่าน ครับผม